สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิวให้ชมนะครับว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ แต่งสวยๆนะครับนะคันนี้ก็ลูกค้าประจำนะครับ ลูกค้าเก่านะครับนะมาใส่เป็นอกล่างงานสีนะครับ ให้คนในช่องได้รับชมนะครับว่างานจากทางเราก็ fitting เป๊ะล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะก็คือว่าเราถอดอกเดิมออกแล้วเราสามารถใส่อกสนามแต่งได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีช่องว่างนะครับ ไม่มีช่องว่างระหว่างตรงนี้นะฮะถ้าเป็นงานอื่นก็อาจจะมีบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะไม่สนิทบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใครซื้อจากทางเราก็คือมีสองราคานะครับ ราคาหนึ่งคือแบบมีสติกเกอร์ Honda แบบนี้แปะให้กับอีกราคาหนึ่งคือไม่มีสติกเกอร์นะครับ มีแค่อกทำสีเฉยนะครับนะ fitment สวยๆเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่คือด้านขวานะครับ ก็พามาชมคร่าวๆนะคลิปอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ อันนี้ด้านซ้ายนะครับ นะ เป๊ะไหมก็ดูนะครับ ดูความเสมอของมันนะครับ คือเสมอเลยนะครับ จะไม่มีคำว่าแบบพเยอะออกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับนะถ้าอยู่ในกรุงเทพเราก็ติดตั้งให้ฟรีแต่ถ้าต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ได้นะครับ นะคันนี้ก็มีบังโคลนหน้านะฮะบังโคลนหน้าถังโหนกอะไรเงี้ยเนี่ย งานอันนี้คืองานสามปีนะครับ งานสามปีก็ เก่ามากแต่ยังดูเหมือนใหม่นะครับ ความใสไม่มีใสไม่มีเหลืองนี่ขนาดเรารับประกันแล้วนะครับ รับประกันแล้วว่าไม่เหลืองแล้วมันก็ไม่เหลืองจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเหลืองที่หลังนะครับ มันไม่เหลืองเลยนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์ยุคแรกของเรานะครับ ใครที่มีก็คือลูกค้าเก่าเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหลังบังโซ่ด้วยนี่งานหุ้มนี่ขนาดงานหุ้มก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ บังโคลนหลังบังโซ่นะครับ บังโคลนหน้ายิ่งโหเงาฉ่ำเลยนะครับ ไม่ได้ว่าเพิ่งซื้อหรืออะไรนะ คือมันเป็นสติกเกอร์ยุคเก่าที่เราไม่ได้ ทำแจกแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคสามสี่ปีที่แล้วแล้วนะครับ สวยๆนะครับ นี่และฟิล์มหน้าลมดำมาด้วยอย่างเท่เลยนะครับ กับชิวหน้าทรงโมโตซ่า นะครับเฟียวแล้วทำให้ fitment ออกมาดูสวยเต็มขึ้นนะครับ นะแล้วก็ใส่แฮนด์หมอบเข้าไปอีกก็สวยกันไปอีกเช่นเคยนะครับ นะใครที่อยากได้คาร์บอนหรือพวก part แต่งอกล่างท้ายแต่ง fairing กลาง หรือว่าชิวหน้าแต่งจากทางเราก็สามารถทักกันได้ที่เพจ บี ดี คาร์บอนแล้วก็เฟซส่วนตัวผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะไปติดตามชมได้เลยนะครับทักกันเข้ามาได้ถามเราคงราคาหรือว่าอยากจบ จัดที่ไหนจัดได้ให้หมดนะครับในกรุงเทพตั้งให้ได้นะครับ นะดูงานอกสนามอีกรอบนะครับ ไอ้ที่เว้านี่คือเราเว้าเพื่อรับตำแหน่งพวกนี้โดยเฉพาะเว้าหลบท่อหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเนี่ยเราหลบให้หมดเลยนะครับ นะงานสีไม่ต้องห่วงงานสีเราจัดการให้เป๊ะแน่นอน เรื่องงานสีเราชำนาญที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีคำว่าสีพองหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แลกเกอร์เราเก็บจัดการให้หมดนะครับ นี่เงาเงาไหมเงาจนเห็นเห็นสะท้อนแล้วเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นดำเงาก็เฟี้ยวเลยนะครับ อ่ะนี่อีกอย่างหนึ่งจับท้ายนะฮะจับท้ายคาร์บอน นะครับ สวยๆเลยนะฮะ โคตรเท่จริงเท่จริงบอกเลย ลูกค้าประจำเรานี่ ถือว่าเราต้องขอบคุณมากเขาเขาไว้วางใจเรา แล้วก็หลายๆคนที่ไว้วางใจเราเราก็ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะครับฝากกับอีกหนึ่งผลงานด้วยนะครับนะอกล่างพร้อมกับหางโหนกก็ ใส่กันเข้าเข้าเข้ากันสวยมากเลยนะครับ นี่เลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะดูกันต่อไปก็ได้ว่าจะติดตั้งกับรถคันไหนนะครับ ทรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็รอชมได้เลยฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ